วันนี้นะครับก็ มีงานผ่าเครื่องครับ ยามาฮ่า Mio หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็นี่นะ รื้อมาหมดแล้วนะครับ รื้อมาหมดแล้ว ก้านก็เสียนะ ลูกสูบเป็นรอยก้านดัง ลูกสูบเป็นรอย นี่ เป็นรอยแค่ไหนดูเอา เสื้อสูบนี่เป็นคลื่นๆเลยแหละนะครับ นะใครจะซ่อมเครื่อง ใครจะซ่อมเครื่องใครจะผ่าเครื่องก็ทักมาได้นะครับ ไม่ว่ารุ่นใดอ่ะรุ่นเล็กๆก็พอรุ่นใหญ่ๆรุ่นสามร้อย สามร้อยห้าสิบ ไม่ไม่ได้รับทำนะครับ เพราะว่ามันมัน แกะเยอะนะครับผมนะแล้วก็ราคาซ่อมมันจะแพงด้วย ผมก็ไม่ค่อยรับงานแพงเท่าไหร่เอางานแค่เครื่องเล็กๆก็พอนะครับ เครื่องร้อยสิบ เครื่องร้อยสิบถึงอ่า ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบก็พอแล้วนะครับผมนี่นะ สวัสดีครับวันนี้พามาดูวันนี้ Mio หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับติดแล้วนะ เครื่องติดเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนก้าน เปลี่ยนก้านเสื้อลูกแหวน แล้วก็เม็ดนะครับ เปลี่ยนก้านเสื้อลูกแหวนใหม่นะครับผ่าก้านนะ ผ่าเครื่องหมดเลยนะครับ ติดเรียบร้อยแล้ว นี่วอร์มสักพักหนึ่ง ให้มันแบบว่า มีให้อะไรมันเข้าที่ก่อนนะ อันเนี้ยตอนนี้วาล์วผมตั้งอยู่ เท่ากับของคลิกนะครับผม ผมลองตั้งดู ไอ ไอ ดี เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ไอเสีย ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ นี่ผมลองตั้งดูว่ามันจะ นิ่งได้ไหมถ้ามันนิ่งได้ประมาณนี้ผมก็จะตั้งประมาณแค่นี้เลย นะครับตั้งแค่นี้เลยนะครับ ถ้ามันไม่ดังมากกว่านี้เราก็ปล่อยตามนี้เลยเพราะว่าถ้าตั้งประมาณนี้ เครื่องนี้ น่าจะวิ่งดีนะครับ นะ Mio หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัวนี้ ยังไม่ได้เก็บสายนะแค่เอามาโยงโยงดูเฉยๆนะ คันนี้ก้านมันดัง คือรถมันสตาร์ทไม่ได้เลย ได้ฟังเสียงก้านแป๊บเดียวแล้วก็ไปเงียบไปเลยนะ เนี่ยลูกค้าใส่รถกระบะมาส่งให้ซ่อมนะครับ เรียบร้อยแล้ว ก็พาเครื่อง ไอตัว Mio หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยก็จะ เหนื่อยเยอะหน่อยเพราะว่าน็อตมันเยอะนะครับผมน็อตเยอะมากเลยนะครับแล้วน็อต มันมีหลายสัดส่วน นะครับ อุปกรณ์มันค่อนข้างเยอะนะครับผมถ้าใครจะผ่าเครื่องพวกยามาฮ่าอะไรพวกนี้นะก็เอามาจอดไว้นะครับ ฝากจอดไว้ได้นะครับแล้วก็ค่อยๆทำไปนะครับถ้ารีบไม่ได้เลยเนี่ยถ้ารีบไม่ได้เลยมันน็อตมันเยอะมาก จะเก็บงานวันเดียวเหมือนพวกคลิกหรือ พี ซี เอ็กซ์ นี่จะไม่ได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวรอ แต่ประกอบชุดสี นะครับผม นะใครจะซ่อมเครื่องซ่อมอะไรก็ทักมาได้นะครับ ใครจะมาเปลี่ยนยางก็ได้นะผมรับเปลี่ยนยางอยู่นะนะยาง รอบตัวเลยเนี่ย เห็นไหม ตอนนี้ก็มีเครื่องเปลี่ยนยางหนึ่งข้างใน นะ ดูมีมาตรฐานหน่อยนะถอดได้ทุกรุ่นนะครับตัวเล็กผมก็ยังทำขายอยู่นะใครสนใจตัวเล็กก็สั่งมาได้ตลอดนะครับทาง Lazada นะ สั่งที่ผมก็ได้นี่ ให้ดูงาน warm up warm up สักแป๊บหนึ่ง ยังไม่ได้ใส่กองนะครับ ใส่เสื้อใหม่ใส่เสื้อใหม่ใส่ก้านใหม่ ก้านกลางนะเปลี่ยนก้านกลางใหม่ก้านกลางใหม่แท้ยามาฮ่านะครับ ของยามาฮ่าเนี่ยมันมีก้านแท้ขายช่วงก้านกลางนะ ไม่ได้ใส่ก้านเทียมนะครับใส่ก้านแท้ให้เลย ก้านแท้ของยามาฮ่า ก้านกลางเขามีขายแล้วก็อัดก้าน อัดตัวก้านที่เสียออกแล้วก็ใส่ก้านใหม่เข้าไป อืมเรียบร้อยแล้วโอเคติดแล้วนะคันนี้ติดแล้วเรียบร้อย ทำข้ามค่ายบ้างนะ มีลูกค้า ลูกค้าฝากมาให้ทำนะบอกว่า ช่างร้านนี้มีฝีมือเขาว่างั้นนะก็เลยยอมรับทำไป <laughs> เขายอเขายกยอให้เราทำเราก็เลยต้องทำนะครับผมนี่นะ เออก็ติดแล้วแหละนะ เดี๋ยวแต่ประกอบชุดสี โอเคครับประมาณเท่านี้นะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ลองขับเรียบร้อยแล้วนะ นี่นะ เรียบร้อยในการเปลี่ยน ก้านกลางแล้วก็ ชุดเสื้อลูกแหวนนะครับลูกเป็นรอยลูกของเดิมเป็นรอยเยอะมากนะครับ นะก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว รถกี่หมื่นโลแปดหมื่นกิโล ติดมือดีอยู่ นะ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับผมใครสนใจซ่อมเครื่องมอเตอร์ไซค์ก็ทักถามมาได้นะครับ